ค่ะ ก่อนเกิดเหตุก็คือจะขับมอไซค์ไปทำงานเป็นปกติทุกวันนะคะเสร็จแล้วก็วันนั้นพอมาถึงหน้าวัดละมอค่ะ มันมีรถเก๋งอยู่คันหนึ่งจอดกลางถนนนะคะ แล้วก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายหนูก็ขับตามหลังมาก็แบบเอกใจว่า เออรถจะเสียหรือว่าคนเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นมาจอดอยู่กลางถนน
อืม จะรอ เราเราขับรถจะรอ
ชะลอค่ะแล้วก็หนูก็ขี่แซงขึ้นมา
ครับ รถเขาจอดนิ่งไหมครับ
เจจอดนิ่งค่ะ
อยู่อยู่กลางถนนเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วก็พอขี่มาถึงหน้าบริเวณตรงเนี้ยค่ะ เขาอะค่ะ ก็ได้ขี่มาประกบรถหนู เสร็จแล้วก็
อืม เราเรากี่เลนนี้
ใช่ขี่เลนเลนซ้ายอะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ขี่ พอหนูหันไปก็แบบเฮ้ยอะไรอะแบบตกใจอะค่ะพี่เขาก็ลดกระจกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เอาปืนที่ตั้งอยู่ตรงเบาะอะค่ะ หยิบขึ้นมาถือโชว์อย่างเงี้ย แล้วหนูก็หันไป หนูก็แบบตกใจอะหนูจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาเขาส่งเสียงอะไรไหม
ใช่ ไม่ค่ะ ไม่พูดอะไรเลยแต่คือ
แต่ว่าประกบ
ใช่ค่ะ
ลักษณะที่เขาเขาตั้งปืนกับถือปืนเนี่ยถ้าเขายิงเราเนี่ยเขายิงได้เลยไหม
ยิงได้เลยค่ะ
เราแววตาสายตาเขาเป็นยังไงบ้าง เอาเรื่องไหม
คือตอนนั้นในรถมันก็แบบเห็นไม่ชัดนะคะแต่คือรู้ว่าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
ก็เหตุการณ์ครับเบื้องต้นก็คือนะครับมีผู้เสียหายนะครับมาแจ้งความนะครับว่าโดน ผู้ชายนะครับขับขี่รถยนต์นะครับคันสีดำ รถยนต์เก๋งคันสีดำนะครับขับขี่ไล่ติดตามนะครับลักษณะที่ทำให้ข่มขู่ตกใจกลัวนะครับบนเส้นทาง ตั้งแต่กม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งหนึ่งสามสามนะครับทางหลวงหมายเลขสี่ตรังพัทลุงนะครับก็ประมาณคืนช่วงหัวรุ่งคืนวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็มา
นี่เกตเกตเกตตังอยู่ใช่ไหม
เขตเขตนายงตรังครับ
ตำบลจ้องนะ
ครับตำบลตำบลช่องต่อเนื่องมาตำบลละมอตำบลช่อง
ครับต่อครับ
นะครับแล้วก็ ก็ได้มาแจ้งความนะครับผมก็แล้วก็ตำรวจนะครับก็ได้ ไล่กล้องนะครับสืบสวนนะครับก็ประกบปรากฏ พบลักษณะรถต้องสงสัย นะครับ ก็ก็เลยนะครับกลางคืนนะครับก็เลยออกนะครับ สืบสวนหาข่าวนะครับก็เที่ยงคืนกว่าๆนะครับก็ไปพบรถลักษณะที่ต้องสงสัยนะครับจอดอยู่ บริเวณช่วงโค้งถนนคดนะครับซึ่งเป็นทางเปลี่ยวนะครับก็เลยได้ ทำการ ขอทำการตรวจค้นนะครับ เพื่อจับกุมนะครับปรากฏว่า นะครับเขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมขับรถหนี หนีไปทางเส้นทาง เข้าไปถนนภายในหมู่บ้านนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลช่องนะครับแล้วก็ออกมานะครับแล้วก็วกขึ้นเส้นทางเขาพระผ้านะครับมุ่งหน้าพัทลุง นะครับผมก็ลูกน้องนะครับก็ได้ไล่ติดตามไปติดๆนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับก็ไป ใช้ รถ สิบล้อนะครับขวางถนนไว้ที่ ตำบลดอนทรายนะครับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับคนร้ายก็จนมุมไปไหนไม่ได้นะครับและคนร้ายมีอาวุธปืนนะครับ มีอาวุธปืนนะตอนนั้นไม่ทราบนะครับเป็นเป็นอาวุธปืนอะไรนะครับ เขาใส่ไว้ที่ในกระเป๋านะครับก็เลย เรียกกล่อมอยู่พักหนึ่งแล้วก็เข้าชาร์จจับกุมตัวเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ผลการตรวจค้นก็พบยาบ้านะครับพบ อุปกรณ์การเสพพบอาวุธปืนนะครับพบกระสุนปืน นะครับก็เลยนำส่งสภ.ควนขนุนดำเนินคดีครับ